สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการใช้ Canva นะครับ Canva ก็คือเว็บไซต์ในการออกแบบ ตัวกราฟิกต่างๆนะครับ ทั้งในตัว Facebook Post Instagram Post นะครับ YouTube นะครับ เยอะแยะมากมาย เราสามารถที่จะมาใช้ตัวนี้นะเขาจะมีเทมเพลตให้เต็มไปหมดเลยนะครับนำมาปรับเปลี่ยนแก้ไข มีรูปภาพ มีไอคอนฟรีให้ใช้เยอะแยะเลยนะครับ แต่เทคนิคในวันนี้ครับ เราจะพูดถึงขนาด ถ้าเราอยากจะได้ขนาดที่เราเนี่ยกำหนดเองนะ ไม่ใช่ขนาดแบบในเทมเพลตที่เขาจัดมาให้นะครับ เราจะทำยังไงนะครับกำหนดกว้างคูณยาวเองได้ไหมนะครับ ก็คือทำได้ วิธีการนะครับ ส่วนที่เป็น Banner Design Anything ใน พี ซี ของเว็บ Canva เนี่ย เมื่อเปิดในเวอร์ชันของคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ พี ซี เนี่ยจะมีมุมบนนะครับ ขวามือ Custom Size นะครับ ก็คือกำหนดเองนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถที่ใส่กว้างคูณยาวได้เลยนะครับ หน่วยเป็นเอ่อพิกเซลนะครับ นิ้วมิลลิเมตรเซนติเมตรได้เลยนะครับ อันนี้ผมเคยทำไปแล้วคือ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ มันจะขึ้นให้ create new design นะครับปึ๊บมันก็จะทำการสร้างขึ้นมานะครับอ่ะก็จะได้แล้วจะเป็นภาพแนวยาวนะครับทรงสูงนะครับ อันนี้จะสำหรับตัว Facebook Post ที่เป็นปกอัลบั้มได้นะครับ ในกรณีที่มีรูปภาพเนี่ยหลาย ๆ รูปนะครับ และอยากจะใส่ตรงนี้เนี่ยเป็นอัลบั้มของปกอัลบั้มของโพสต์นั้นๆนะครับ ก็จะแสดงผล ได้ดีนะครับ ก็จะสวยงาม ครับนี่ก็คือการตั้งค่านะครับ ขนาดของภาพกราฟิกที่เราต้องการออกแบบด้วยตัวเองนะครับ โดยไม่ใช้ เทมเพลตนะครับผมใน canva ดอท คอม ครับ พบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ